มาต่อ Ep2 ค่ะ รถหายจะต้องผ่อนต่อหรือไม่ ในกรณีที่รถสูญหายผู้เช่าซื้อไม่ต้องรับผิด ถ้าความเสียหายนั้น หรือความสูญหายนั้นมิได้เกิดจากความประมาทเลินเล่อของผู้เช่าซื้อ เมื่อทรัพย์ที่เช่าซื้อสูญหาย สัญญาเช่าซื้อย่อมระงับไป ผู้เช่าซื้อไม่ต้องรับผิดในการชำระค่าเช่าซื้ออีกต่อไป ยกตัวอย่างเช่น จอดรถทิ้งไว้ริมถนน แล้วก็ลืมล็อกประตูรถ แต่ได้ดึงกุญแจรถออกไปแล้ว ก็ซื้อของอยู่ในบริเวณนั้นนะคะ ต่อมารถถูกลักไป เช่นนี้นะคะ ไม่ถือว่าเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างแรงของผู้เช่าซื้อ ดังนั้นบริษัทประกันภัยจะต้องรับผิดชอบค่ะ ในทางปฏิบัติศาลก็จะกำหนดค่าเสียหายโดยคิดจากผลประโยชน์หรือดอกเบี้ยที่ผู้เช่าซื้อขาดหายไปจากการที่รถสูญหายเท่านั้นจะไม่นำค่าใช้จ่ายอื่นมารวมด้วย ปรึกษาคดีความทักเพจ Smart for Lawyer ได้เลยนะคะ